ค่ะ
ครับพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดลำปางครับโดยสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ครับสร้างภูมิคนไทยรู้ทันปัญหาออนไลน์ครับมีการลงพื้นที่สร้างเครือข่ายด้านการป้องกันและจัดการปัญหาธุรกรรมทางออนไลน์ครับ นี่ฮะคุณผู้ชมครับที่โรงแรมเวียงละครอำเภอเมืองลำปางครับนายสิริวัฒน์บุปผาเจริญรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางครับท่านเองครับเดินทางมาเปิดกิจกรรม 1212 ETDA สร้างภูมิคนไทยรู้ทันปัญหาออนไลน์ โดยมีหัวหน้าส่วนราชการผู้แทนหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนนักเรียนนักศึกษาและก็ประชาชนที่สนใจเข้าร่วมกิจกรรมครับเพื่อสร้างความตระหนักรู้รู้เท่าทันและก็มีภูมิคุ้มกันสามารถป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยออนไลน์ให้กับตนเองครอบครัวชุมชนได้อย่างเหมาะสมและทันการครับรวมไปถึงครับเพิ่มความเชื่อมั่นในการทำธุรกรรมทางออนไลน์ด้วย
ค่ะสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้นะคะทางสำนักงานสถิติจังหวัดลำปางและสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ค่ะกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมได้จัดขึ้นนะคะภายใต้โครงการพัฒนาความร่วมมือเครือข่ายด้านการป้องกันและจัดการปัญหาธุรกรรมออนไลน์เพื่อสร้างความตระหนักรู้รู้เท่าทันมีภูมิคุ้มกันค่ะสามารถป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยออนไลน์ให้กับตนเองครอบครัวและก็ชุมชนได้อย่างเหมาะสมที่สำคัญทันเหตุการณ์นะคะทางนี้ก็จะได้เพิ่มความเชื่อมั่นในการทำธุรกรรมผ่านช่องทางออนไลน์ค่ะแต่ทั้งนี้นะคะหากประชาชนได้พบเห็นเว็บไซต์ที่ผิดกฎหมายหรือว่าเป็นภัยคุกคามทางออนไลน์หรือว่ามีข้อสงสัยในการทำธุรกรรมทางช่องทางออนไลน์ค่ะสามารถที่จะเข้าไปแจ้งปัญหาร้องเรียนได้นะคะมีเบอร์สายด่วนอยู่นั่นก็คือเบอร์ 1212 ค่ะหรือว่าสะดวกไปในช่องทางอีเมลนะคะนั่นก็คือ 1212@mdes.go.th ก็สามารถส่งเรื่องเข้าไป
ครับ
ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ
ปัญหาออนไลน์เนี่ยผมเองอ่านข่าวอยู่เนี่ยเมื่อเช้าก็เจอนะฮะส่งมาบอกว่า
ค่ะ